โอ้โหเรียกว่าพี่ตู้บ้านหลังเนี้ย
ครับ
แดดแรงแล้วเข้าหน้าบ้านเต็มๆเลย
ใช่ครับพี่ป๊อป บ้านนี้ก็เลยทำในส่วนของหลังคาหน้าเต็ม ใช่ครับเพื่อ
เป็น หลังคาหน้าเต็มอีกหนึ่งไอเดีย
ใช่ครับเป็นหนึ่งในไอเดีย
สำหรับบ้านที่เขาหันหน้าให้แดดแบบเต็มๆแบบนี้นะ
ใช่ครับ
ก็ต้องบอกว่าหลังคาหน้าเต็มเนี่ยพื้นที่เนี่ยมันใช้สอยได้เต็มที่
ใช่ครับ
นอกจากได้ลงรถแล้วและยังมีส่วนของหน้าบ้านฝั่งนี้ด้วย
หน้าบ้านฝั่งที่ประตูทางเข้าใช่ครับ
ใช่ก็คือหนึ่งนะนอกจากกันฝนใช่ไหมที่มันจะสาดเข้ามาได้แล้ว ยังกันแดดด้วยต้องบอกงี้นะแดดแรงมากนะไม่ธรรมดานะดูอย่างบ้านหลังนี้นะดูจากกรงเนี่ยแดดก็จะเริ่มจากตรงนี้สิ้นสุดแค่ตรงนี้นะครับอย่างบ้านหลังเนี้ยต้องมีใช้ผ้าใบช่วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะว่ามันแรงจริง
แต่ถ้าสมมุติว่าบ้านนี้แม่ทำหน้าเต็มเหมือนเป็นตัว L โซนหน้านี้ก็จะ
โอ้โหโดนเต็มๆเลยล่ะพี่ว่าตรงนี้เต็มๆเลย
เต็มเต็มเลยพี่ป๊อป เพราะบ้านโซนนี้มันแดดมันเข้าทางทิศนี้ เต็มเต็มประตูแน่นอนถ้าทำมันไม่เต็ม
ร้อนไปถึงข้างในร้อนไปถึงข้างในแต่ตอนนี้เราต้องบอกว่าเรายืนกันไม่ร้อนเลยทีเดียว
ใช่ร้อนถึงขั้นนั้นเลยครับ ใช่ครับ
วัสดุอะไรเนี่ย
ตัวนี้เป็นใช้เป็นวัสดุของไวนิล
ใช้ไวนิล
ตัวรุ่น Double Lock ครับ
รุ่น double lock อีกแล้วก็หนึ่งนะไอเดียดีๆนะที่ใครอยากจะแบบว่าตอบโจทย์แล้วก็จบเลยใช้ไวนิลเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ร้อนๆอย่างเงี้ยมันไม่มีแน่นอนนะ
อยู่
เรื่องไอรังสีกัน UV ได้ด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหม แล้วต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ที่โปร่งไหม
โปร่ง
โล่งมาก
สูงครับตัวนี้ตัวบ้านเราทำให้มันสูงเพื่อเพิ่มทิศทางลมด้วยลมพัดเข้าด้านใต้ ทำให้สามารถอยู่เย็นสบาย
นะก็ไม่ใช่ว่าจะทำแค่กันเงาร่มเงาเท่านั้นเพราะฉะนั้นการทำไอเดียหลังคาสูงเนี่ยมันช่วยให้ลมโฟ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำให้บ้านคุณมันมีอากาศถ่ายเทไม่งั้นมันก็อึดอัดตายเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมแต่ตอนนี้ที่สังเกตเนี่ยบ้านหลังนี้จะโดดเด่นอีกหนึ่งไอเดียนะ
อันนี้ก็จะมีการเพิ่มเสาตกแต่งขึ้นมา
มันดูเป็นของตกแต่งนะนอกจากเป็นหลังคาแล้วมันยังเป็นเขาเรียกอะไรเสริมให้บ้านดูโดดเด่นขึ้น
ใช่ครับ ให้มันดูแบบเอ้ยแข็งแรงบึกบึนดูใหญ่มันเหมาะกับตัวบ้าน
ก็ถือว่าดี ใช่
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานนะของบ้านหลังนี้ที่ว่าเรียกว่าสวยเลยทีเดียวนะถ้าใครมีไอเดียแบบคือคนที่ทุกคนจะหาไอเดียในการทำหลังคานะอย่างเงี้ยเป็นบ้านอีกหนึ่งตัวอย่างนะแล้วเจอแดดแบบนี้ถ้าคุณมีสถานการณ์แบบนี้นี่คือตอบโจทย์นะบ้านอีกหนึ่งไอเดียการทำหลังคาที่แดดเข้าหาเต็มๆแบบนี้ถ้าไงสนใจก็ลองไปดูในเพจของเซียรู้นะจ๊ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ ได้ครับ